มอนก่อนได้ยินเสียงชิงปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
กูกลัว
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย
จริงเหรอ
ฮ่าย วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียน
นะเราเล่นเกมแล้ว
นาฬิกาสีว่ะ
จนเย็นเลยนะเนี่ย
เป็นไทยจัดเลยแบบนี้เดินได้ยังอ่ะหุ้ยเหี้ย
ต้อง
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน
พ่อมึงสัส
ครูกลับก่อนนะคะ
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ 6 โมงแล้ว
ทำไมคุณครูมัน คุณครูผิวเผือกยังวะ คุณครูหรือผีเนี่ยผิวเผือกวะ
ครูนี่ครู
แฟนครับพูด
จริงเหรอวะ
ผีตัวหนึ่งไม่ใช่ทำอะไรวะ
เข้าชั้นสามชั้นสามไปเอาแท็บเล็ตชั้นสาม
วีโก้
แล้วชั้นสามนั่นขึ้นทางไหนวะ
ใครทิ้งวะ
มอนเดินนำไหม
ไอ้มอนไปไหนแล้ว
ก่อนเดินนำนี่มานี่มานี่ก่อนเดินนำไปเลยชั้นสามขึ้นชั้นสาม เนี่ยบันไดนะขึ้นไปก่อน
เล่นมือเดียวเนี่ยเล่นมือเดียวเนี่ย
จริงปะ
I love you อยู่ตอนเนี้ย
ไปไปไป
ใจเต้น เหี้ยใจเต้นเฉย
เดี๋ยว
เออโทรไป
เฮ้ยประตูปิดเอง
ไอ้มอนอยู่ห้องไหนมอนกูไปไม่ทัน
เอามัน เดี๋ยวอันนี้เพลงกันอะ
ก่อนกูเจอผีอะ
มอน
มอนช่วยกูด้วย
ก่อนอยู่ไหน ไอ้เหี้ยวิทยุเปิดเอง
อยู่ห้องประตูแดง เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เหี้ยผีหรอ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ไอ้ก่อนกูเจอผีนะก่อนกู
มันยุ่งเลยกับกูไอ้เหี้ยผีกูนี่ไม่ง
วายน่ากลัวจังเลย เฮ้ย มาเอาแท็บเล็ตค่ะคุณครู
น่ากลัวจังเลยค่ะ
พ่อกูเอา
หนูมาเอาแท็บเล็ตค่ะ
ไอ้ยปิดประตูเบาแบบนี้มีมารยาทเลยไอ้เหี้ย
กดเอาตัวรอดจากครูผีสมศรี
เด็กแมวนอนอยู่นี่ไง
สมรศรี
อะไรอะ
ห้องที่ประตูติดยา
เฮ้ยอันนี้ได้ใครอ่ะ
ห้องลง
สีแดงจะปลอดภัยนำเศษ ผมผสมตะปูไปเผา
โอเค ไหนก็ได้ เลือกอันไหนอ่ะ
แล้วมาอยู่ดีเราไปเวกำจัดผีครูวะ
แดงมาแดงมาพยันมา
เออถ้าห้องแดงปลอดภัยแล้วคุณครูมันเดินเดินไล่อย่างเงี้ยเหรอ มันเข้าห้องแล้วมันเข้าห้องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรอกูด้วย
เอามันตาย ไอ้ก้อน ผีครูสมศรีมันเหี้ยนึงวะ
เกิดใหม่ได้เกิดใหม่ได้
ผีคู่สมศรี
เกิดใหม่ได้
ไอ้เหี้ย มันชื่ออะไรสมรศรีเหรอ
ไอ้คิมเนี่ยเสียงหลงไอ้คิม
ไปไหนไอ้เหี้ยครูสมรศรีมันเดินลงชั้นสองไปแล้ว
ครูสมศรีสัตว์
อ๋อสมศรีอะ
ครูสมอสิ
อยู่ไหนกันอะ
เอาไอ้คิมไปไหนแล้วไอ้คิม
กูย้ายไปอีกห้องหนึ่งแล้วก่อนมึงเอามาเฮ้ยเสียงแล้วน่าจากไหนอะ
ถ้าครูเจอเราจะเสียงเป็นเสียงระนาดเว้ยครูอยู่ชั้นสามตอนนี้
อ๋อ อุ้ยไอ้เหี้ยมันกระโดดไอ้เหี้ยคุณครูสมรศรีกระโดดเอ้ยสมศรี
สมศรี
ไอ้เหี้ยกูจะสมรศรีอย่างเดียวเลยนั่นก่อนไปนู้นแล้ว
มัน เป็ดเด็ก
ไปก่อนมาในห้องนี้
มันลงมาล่างไอ้คิมมันลงมาล่างแล้ว
ห้องนี้ จริงปะมันให้เราเผาผม
อันนี้เราต้องของใช่
อยู่กูอยู่
เอ้ยไอ้อ๋อ
เฮ้ย
กูอยู่
กู <laughs> กูปิดเลยกูปิดเลยเข้ามาเข้ามา
ตกใจ
ม่อนอยู่ไหนอะม่อน
เออกูอยู่ชั้นสองกูอยู่ชั้นสองกูอยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้นสองเหรอ เฮ้ยคุณสมรศรีมาแล้ว
อ๋อมันเข้าในห้องไม่ได้ใช่ไหม
เออถ้าห้องไหนมันมียันแดงมันจะเข้าไม่ได้
เออห้อง
เออถ้างั้นเราก็เปิดประตูห้องยันแดงไว้ดิ
ไปวะไปก่อนเราต้องลงชั้นสองวะ แต่อย่าเพิ่งลงนะมึงดูคุณครูสมศรีกัน
ครูขึ้นไปครูขึ้นไป
จริงปะขึ้นไปแล้วเหรอเออขึ้นมาแล้วก่อนจริง ไอ้เหี้ยเราต้องไปยังไงวะไอ้เหี้ยคุณครูแม่งดักทางบันไดวะน่ะ
มันต้องมีคนหนึ่งรอดหรือเปล่า
จริงปะ <laughs> มอนมาเลย
ไม่เฮ้ยถ้าตายแล้วเกิดใหม่ได้
จริงปะงั้นกูลงล่างละ
เออ
ก่อนกูวิ่งลงล่างเลยเด้อ ไปแล้วสู
ทำไมเสียงพวกมึงกระตุกจังวะ
อู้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 ไอ้เหี้ยคุณครูไม่วิ่งไปยังวะ คุณครูคุณครู
ครูอยู่ไหนวะ
โอ้คุณครูเข้าห้องน้ำมาเลยเอาห้องน้ำปลอดภัยว่ะพวกมึง
คิมเจออะไรคิม
เฮ้ยไอ้เหี้ยคุณครูแม่งเอาเฮ้ยกูตายแล้วเนี่ยกูตายเนี่ย โอ้โห ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เรื่องของกูค่ะอีสัตว์
<laughs> ห้องอะไรอ่ะเอ้ย เอ้ยพวกมึง
มันลงไม่ได้
กูได้ไฟแช็กเพิ่มอ่ะ อะไรจุดแสงอ่ะนี่ไงกูไล่ไฟเพื่ออะไรวะ
เนี่ย
กูได้ถ้ากูได้ไฟมาเมื่อกี้ไง
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
ได้ได้ได้ล็อก ดีมากก่อนเอ้ยก่อนชั้นล่างมี safe zone
ไปไม่ได้ไปไม่ได้มันดักบันไดเว้ย
จริงปะ อ๋อเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยพวกมึงกูได้ผมแล้วนี่แล้วกูอ๋อจุดไฟเพื่อเผาผมอ๋อ
มึง ต้องเผายังไง
ก็ มึงเห็นห้องชั้นแรกไหม
กูลงยังไง
เฮ้ยคุณครูกูเผานะกูเผานะอย่ามาหลอกกู
เนี่ยกูก็เห็นเหมือนกัน
กูเผาไปแล้วนั้นหนึ่งนะ เออกรีดไปกรีดไป
เออกูได้ที่สองไอ้คิมเผาตรงไหนวะ
ไม่
เผาไอ้ตรงชั้นแรกไอ้ตรงห้องข้างบันไดเลยกูเปิดไฟอยู่อ่ะมันจะเป็นตะเกียงไฟอ่ะมึงเอามาเผา
อยู่ชั้นสอง
ที่มึงอยู่ ที่มึงอยู่ปะคิมไอ้คิม
อยู่ชั้นสอง
เนี่ยม่อนออกมาเลยกูดูอยู่
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
เนี่ยมึงวิ่งไปสุดห้องนั้นอ่ะขวามืออ่ะ น่ะ
มาลงมานะมาลงมานะ
ขอ save ก่อน
ลงไปแล้วเหรอเดี๋ยวรออุ้ยมาจริงอีเหี้ยเดินเร็วด้วยไม่มีเสียง ม่อนมานี่มา
ไปไหน
ม่อนมานี่มานี่ คุณครูเข้าห้องเผาไม่ได้ไปเลยวิ่งวิ่งเข้าไป เฮ้ยเอาม่อนเร็ววิ่ง เออเผาไปกี่ไปดิ
อ้าย อ้ายอ้ายดอกคิมก็อยู่ชั้นสามอันสุดท้าย
จริงปะเฮ้ยห้อง
นี่มาชั้นกู มันอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองแม่งดักหน้าประตูเลยเหี้ย
จริงปะ
ไอ้คิม
ลงไปนะไปนะ
ฮะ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 
คิม มาหากูในห้อง
อยู่ตรงบันไดนะอยู่ตรงบันไดนะ
ได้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 
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
มันลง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 
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเข้าห้องแอบก่อน
ก่อนกลับก่อนกลับห้องล็อก
กลัวไอ้เหี้ยเดินหาเลยเออ มันอยู่หน้าประตูห้องกูเนี่ยมันบั๊กอยู่เว้ย
ใช่เหรอ
เออคิมเออ
เออมันบั๊กอยู่
ได้ได้ นี่ไงม่อนผมมีเนี่ยม่อน ผมมีเนี่ย <laughs> เสร็จกูอันสุดท้ายแล้ว ตายแน่ครูสมศรี <laughs> อุ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งมาสัตว์ ไอ้เหี้ยเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย
มาไอ้คิมกูอยู่คนเดียว
มอนมันไม่ยอมให้เราเผาอ่ะ
มึงกับกูต้องคนหนึ่งคนหนึ่งรอด
เออ มอนเอาเลย
ไอ้กูล่อให้
กูจะวิ่งแข่งกับครูกูจะรอดปะวะ
ตายดีคิม
มันไม่ให้กูไปไหนเลยอีสัตว์
เออ
ไอ้เหี้ยกูเมื่อกี้ครูมาเข้ามาในห้องเราไอ้คิม
จริงปะเกือบแล้วกู
เออ
ทำไมไม่กลับบ้านคะเอาครูหายไปแล้ว เอามอนครูติดกำแพงไอ้เหี้ยมอนวิ่งมาเลย ครูติดกำแพงไอ้เหี้ย
ไปแล้วค่ะ บักเกิลโอ้
เผาเผาเผาเลยเผาเลยเผาเลยเสร็จกูเหี้ยติดบ้านอย่างงี้ก็สวย
ไอ้กอนลง ก่อนลงมาชั้นแรก
ไปไปโอ้โหกอนวิ่งอย่างไวอ่ะยูโหร้อนไปเลยนี่นี่กอนห้องนี้กอนห้องนี้ กอนห้องนี้มา
เดี๋ยววะ
อยู่นี่นี่ เผาเอาเฮ้ยประตูปิดเอา cutscene
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
เอาเลย <laughs>
ไม่ต้องเสือกอีดอก
ผมทำความสะอาดอยู่เอาธรณีสูบเฉย ทำอะไรอยู่คอน
มันไปแล้วใช่ไหม
ไปยังวะ เดินออกไปที่ป้อมยามเหรอ ไปไปเดินไปป้อมยามไป
เดินเทิงอะ
เย่ใส่แว่นรอเลยวะ เอาไม่ได้ใส่แว่นนี่หว่า
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว
เจอครูสมรศรีล่ะสิท่า
เจอครูสมรศรีล่ะสิท่า
เจอครูสมศรี
แล้วสมอนสีเหรอ
คุณรู้อะไร เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ไปเล่ามา
ครูเขาเสียไปเป็น 20 ปีแล้ว
ครูเขาเสียไปเป็น 20ปีแล้ว
โอ้ my god
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
เสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตายเพราะไปลบหลู่หมอผี
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตายเพราะไปลบหลู่หมอผี
โอ้โห เฮ้ยขนลุก
คุณหลอนเพลงเว้ยเหี้ย
ขนลุกขนลุกขนลุก โดนทำของ
ไอ้สัตว์พวกหลังให้กำแพงของมัน
เวลา 18 นาฬิกา
ก่อนเพลงอะไรเหี้ย
อ้าว
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
มันภาพเป็นเสียงสวิตเกมนี่มัน
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
โอ้โหต้องเอาไปไว้ที่หมวดคณิตไอ้เหี้ยไม่อยู่ป้อมยามวะ
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ทำไม
ผียามแน่เลย
ถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ไอ้เหี้ยถามโคตรเหี้ยทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมนะครับ
ฉันไม่อยาก
<laughs>
กับครูลำพองตอนเวลานี้หรอก
ไม่ว่าจังไร
ไอ้เหี้ยยามยังกลัวคิดดูเอา
ได้
ไอ้เหี้ยคือกูต้องวิ่งไปเอากุญแจที่ห้องคณิตอีก
โชคดีล่ะ
โอ้โหยามยังไงวะเนี่ย
กูลาออกกันไหมเนี่ยมีแต่ลิฟที่เอากูลง
โอ้ยไอ้เหี้ยโหทางเดินลงจัดอะไปดิ
มันน่าจะเปิด
ก่อนนำไป อะไรพรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกลับมามะรืนเลยเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ที่ห้องนาฏศิลป์โอ้โหห้องนาฏศิลป์เย็ดเคครูวรินทร์
พ่อมึงเอา
ห้องหน้าตา ไอ้เหี้ยกูนี่
มอนไปเอาให้หน่อยดิมอนไปเอาให้หน่อยดิห้องนาฏศิลป์อะ
มันอยู่ข้างล่างปะ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไข่สั่น
น่าจะเป็นชั้นล่าง
ไข่สั่นเลยสัตว์
ใครสั่นเลยอะ
นี่ไงห้องนี้
อะไรอีกอะมีใบอีกอะ
มีเขียนนี่ไอ้เหี้ย
ผมฝากกุญแจห้องเวที
กด
ไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ผมไปสัมมนาต่างจังหวัดกับครูศิรินทร์โอ้โหไปพร้อมกันอีก
พ่อมึงอะ
ต้องไปตึกวิทย์อีกเหรอวะ จะบ้าตาย
โอเคชั้นแรกชั้นแรกใช่ปะ
อมรัตนโกสินทร์
เอ้าอ๋อ
ไอ้เขาเปิดเพลงหน่อยได้ไหมให้มันแบบลดบรรยากาศความน่ากลัว
เฮ้ยอะไรคาจีน
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
อีดอก ตัวใหม่อีกแล้ว
ไม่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 จริง
ใครนะผีพี่เบส
เอ๊ะทำไมหน้าเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ไอ้ ซูนิโออ่ะ
ซีริโอ
เหี้ยผีปลาแคมเป้ปะ
เอากุญแจที่แลบไปไปขึ้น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 ไป
ไม่เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะไอ้ผีตัวเมื่อกี้
อุ้ยมันเดินไอ้เหี้ยพวกมึง ลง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 ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเดินล่าเลยวะเฮ้ยมันวิ่งด้วยไอ้เหี้ยเข้าห้อง เข้าห้องไหนวะ
ห้องไหน
ห้องนี้มียันแดงเหรอไอ้เหี้ยเหลืออะไรวะ เฮ้ยไอ้มอนวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เอามาไล่กูดิวะเฮ้ยกูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วพวกมึงกูหยิบกุญแจแล้ว
มันอยู่ชั้นไหน
เออ
มันอยู่ชั้นไหนมัน
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหตกใจมอนเลยไปไปไป
กูอยู่ที่คิม
ออกไปจากโรงเรียนไปออกไปจากโรงเรียนเจอหน้าตึกเจอกันหน้าตึก
ไปที่
ไปไปไปก่อนอยู่หน้าตึกยังอ่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่
เห็นไหมวะ
มา
อ๋อเนี่ย เอาละเอา cutscene
กว่าจะได้มา
ชิบหายตึกล็อก
เย่แล้ว
โอ้
นึกว่าติดอยู่ข้างใน
อ๋อเราปิดตึกไอ้เหี้ย ให้เราไปเปิดห้องนาฏศิลป์
โอ้โหเหี้ยขี้จะเด็ดไรสัส
แต่ปลดล็อกห้องเวที
เปิด
โดดลงน่าจะตายเหมือนเดิม
อุ้ย อุ้ย
เหี้ย
อ๋อชี้ไปไหนอยู่นี่อยู่นี่ อ๋อเขาชี้หยิบกุญแจอ๋อ
มันผีเบิ้ล
เฮ้ยมันไปคุยกับเขาวะมันลงไปคุย
ไปคุย
เฮ้ยน่ากลัว
แล้วไปกุญแจมาเหี้ยไป
ยี่ไปยี่เฮ้ยขนลุก
นี่คุณดู
ไปเลย
ไปไปไปกลับไปกลับไป
ไปเถอะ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  อยู่ที่บันไดรอเลยได้ไหม
มาเจอไหม มีแน่
เจอตัวเหี้ยเลย
เอาใครล็อก อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหมึงโรงเรียนหรือสุสานเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่งลงทำไมเอามึงก็บ้าจี้ไปนั่งกับเขา
มาเอากุญแจ ครับ
โอ้โหกูต้องสอบก่อน ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ได้ครับ
ไอ้วันมึงจะบู๊ไปไหม
หมั่นไส้ผี เหี้ยกูแม่ง
อะไรอะ
กู ดิ
A S D F
เอดิ
A F เอาอ่ะคือเอากูโดนบีบคอ
ตอบผิดไง
อ๋อไม่ให้เราคิดเลข
ตอบ 86เท่าไหร่วะ
8
8642
42จริงปะ มันไม่มีเฮีย
เอ้ย86 48
10ของกู19 6อ่ะกูตกเลขกูคิดกัน
เฮ้ย
ตกเลขจัด
โอ้โหเขาสอบคนละชุดกันเหรอกูอะเหี้ย เขาสอบคนละชุดไอ้สัตว์
ไอมอนสลับ
กูใช้เครื่องคิดเลขอ่ะ
เออมันเหมือนมันคนละข้อผมงงเลย
โอ้โห ครูเก็บกุญแจไว้ในปากว่ะ กลับไปที่ป้อมยามไปเร็วไปเร็ว
นี่กูกลับกี่โมงกูถามจริง
ลงให้ไวเลย ไอ้มอนลงไวจังวะ
พี่ยามผมได้กุญแจมาแล้วนะ
กูว่ายามก็เป็นผีปะเอายามหาย
ยังไงเหรอ
เว้ย
พี่ยาม
แต่ยามจะวิ่งไล่เราแทนเลย
เอายามตายเอาเฮ้ยใครฆ่ายามวะ
ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
เป็นโรบินฮูดเลยอ่ะ
ออกไปเจอผีวินไหมไอ้เหี้ยกูว่า ผีวินมอไซค์
แล้วเธอจบยัง
มีพาสอง
part สอง
part สองไม่ใช่ map หน้าหรอ
รอดแล้วใช่ไหมวะ
เหี้ยผีรถ
เวรละ ไฟดับอีก
เอาแล้วมึงจะลงโทษได้ไหมเอาไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอีกอะ
ไอ้นี่ไง impostor มุดท่อมุดท่อ
ตุ้ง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  โอ้โห
ไอ้เหี้ยโคตร
ไอ้เหี้ยคนดัชชอย
คือกู ทำไมตัวละครเรามันสวยวะ
ถือไฟเลยเหี้ยจังหวะเนี้ยไฟก็ไม่สว่างด้วย
เฮ้ยเสียงเดินพวกมึงขวาซ้ายมืออย่าไปซ้ายอย่าไปซ้ายมึง
โหเหี้ยเปิดไฟกูด้วย
ซ้ายมันอยู่ มาขวามาขวา
เอ้ยมันอยู่ข้างหลังนั่นไงหันไปดูดิ
เออไอ้เหี้ยแล้วท่อไปไหนอะ
ไหน
นั่นนั่นนั่น
ไม่เห็นเหี้ยไฟนิดเดียวเอง
มันกลับมาดูดิมัน
ไม่เอาไม่
ไอ้คิมไปไหนวะ
Turn on Turn on คือแล้ววะ อ๋อมันให้เราเปิดมันให้เราหาท่อไปมันเนี่ยมันให้เราหาไอ้เนี่ยให้ครบ6อัน
ไม่รู้เปิดก่อน
กูหมุนไปแล้วหนึ่งเหลืออีกห้า
หน้าตา
เวนเอ้ย
มันอยู่ฝั่งอันนี้นะเว้ยคิม
เป็นไง
อันนี้
ระวังนะ
อุ๊ยตกใจท่อ
เจอแล้วเจอแล้ว <laughs> ตกใจท่อมอนเลยมอนเอ้ย
นี่ไงเจอสอง
ร้อย เออเจอ
ไอ้คิมมึง
ละเจอละ
ถือเทียนให้นะคิมจะได้รู้มันเป็นคนหรือเป็นผี
กูไม่น่าจะคนวะ มาเรียบร้อย
ไม่ใช่มึง เทียนได้ไหม
ผีจะช่วยไหมเนี่ยเหี้ยเสียงหัวเราะเนี่ย
ขับมันเลย
เอาแล้วเราจะเอาแล้วตัวเรามันต้องไปเปิดน้ำให้มันจมตายวะเอ้าไม่เข้าใจวะ
ท่อมันจะได้เปิดหรือเปล่า
อ๋อ ไอ้กูต้องมาหนีน้ำท่วมอีก
นี่จระเข้เหรอ
เหี้ย
เนี่ยปีนขึ้นไปดิเนี่ย
จระเข้
ชีวิตมึงนี่ตกลำบากมากเลย เดี๋ยวกูและกูทำหนังผีเรื่องที่นี่แหละ เรื่องเด็กเหี้ยนี่แหละ
ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
ก็ไม่ใช่อีไก่
เจอผีแม่มัน
เจอผีแม่
ไม่ได้กับอีก
เริ่มตัวเราแม่งตายหายแต่แรกแล้วเป็นโรควิญญาณไปเหี้ย
กลับมาแล้วนะแม่
โอเค
กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวกลับมาแล้วหรอ
กูกะไว้
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
ไม่มีอะไรหรอกครับแค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
ไม่มีอะไรหรอกครับแค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ไอ้เหี้ยเสียงสะท้อน
เอ๊ะลงมาโดนตายไปเลย
แม่เป็นผีเหี้ย
ไอ้บ้านมึงน่ากลัวอย่างไวะไอ้สัตว์
แม่เป็นผีแบบแม่ไม่พูดแม่ไม่เคยพูดเพราะแม่ต้องด่าแล้วคือบ้านเตือนนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
แม่เป็นผีเหี้ย
เอ้ยทำไมรูปไอ้สวิตช์น้ำที่มันเปิดมันคุ้นๆอย่างวะ
มาลูกมากินข้าว
มาลูกมากินข้าว
มาลูกมากินข้าว เอาหาพ่อมึงไอ้สัตว์
แบบ
ใจเย็นก่อนใจเย็น
<laughs> อันนี้กินข้าวกลับมาแล้ว
ไปนอนแล้วนะครับ
ไปนอนแล้วนะครับ
ฝันดีนะครับแม่
ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
จ้า ฝันดีนะลูก
ไอ้เมื่อกี้มันเขียนว่าฝันดีตอนกลางเด็กเว้ย
จริงปะมันแปลไทยอ่ะ
มึงจะ
กลางเด็กกลางเด็ก
มึงจะเอาอะไรกับ มึงจะเอาอะไรกับ Roblox มึงเนี่ย
ไอ้ยี่ต้องมาสู้ในฝันนี่กันเนี่ย
ฝนเลือด
อีเหี้ยเจอเหี้ยอะไร
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยผีทองตามมานี่เลยวะ
ก็ตาม มันหน้าเหมือนวัวเลยอ่ะ
หน้ามันบัว <laughs> 6 โมง
จบแล้ว
ตัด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 